คุณเด้อ คุณเด้อพี่น้องกางเต็นท์นอนอยู่เทิงกองเฟียง เต็นท์บักใหญ่หนึ่งว่ามันเต็นท์นอนสามคนได้ได้เต็นท์หน่วยนี่ กองเฟียงสิใหญ่ส่ำใดพี่น้องใหญ่คัก พี่น้องมานอนเต็นท์นำกันเด้ออุ่นๆซะล่ะ โอ้สำบาย <laughs> นอนอยู่ในเต็นท์เลยอุ่นๆ <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้สาวน้อยสิพาลูกชายกางเต็นท์นอนอยู่เทิงกองเฟียงเด้อพี่น้อง อย่าแกล้งน้องเออนิ้วนี่เด้อแกล้งน้องนี่เห็นบ่มันอยากมาหาแม่มันแกล้งดึงน้องไว้ กวนน้องนี่ เดี๋ยวสิกางเต็นท์เด้อพี่น้อง กองเฟียงกองบักใหญ่หนึงลูกชายอยากนอนกวนนอนแต่หมู่บ้านนี่แม่นอนกองฟางว่าซั่น มันอยากนอนเปลี่ยนบรรยากาศว่าซั่นนอนอยู่เถียงนาว่าซั่นเต็นท์เย่เพิ่นเอาไว้ให้ช่วง ตอนเย่มาหลังปีใหม่ นี่ว่ากลางแม่แม่กลางบ่เป็นเด้ บรรยากาศมันดีพี่น้องนานอนเต็นท์มากเลยช่วงนี้ อากาศเย็น สักหน่อยก็เลยสิชวนลูกชายนอนกัน กัดกันละบาดนี้ บรรยากาศทุ่งนาเย็นสบายสบาย อยู่กับธรรมชาติ ยังงัวก็เฮีย
เอามันเข้าไปแล้ว
อย่ามาเด้อลูกอย่ามาเทียบ อย่ามาเฮ็ดเต็นท์อ้ายเด้อนี่อ้ายสิไปนอนเต็นท์อยู่เทิงพูน อ้ายสิไปนอนพูนอยู่เทิงกองเฟียงพี่น้อง สูงๆพุ่นน่ะ เบิ่งคือกองน้อยเด้อพี่น้องอันที่จริงมันกองใหญ่ๆพุ่น ได้ใส่ขั้นใดขึ้นได้ขันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดขันบันไดบักยาวนั่นเด้อนั่นน่ะ ไต่ขึ้นไปเลยเด้อพี่น้อง
ไปขึ้นไปรับข้างบน
มีไปรับแล้วก็ไปวาง
ขึ้นไปน้ำดู ไม่เยอะหรอก
วิถีทงไฮทงหน้าเด้อพี่น้อง
เอาบันไดออกเดี๋ยวมันก็ไม่เยอะแล้วเอา
ชีวิตเรียบง่ายอยู่น้ำทงไฮทงหน้า
ดึงจับขึ้นไป
อยากอยู่แบบใดก็อยู่อยากเป็น <laughs> นอนกลาง ร่มกลางแดดก็นอนได้
เลื่อนบันไดออก
อยู่ง่ายกินง่ายเด้อพี่น้อง
เออเอาไม้ออก เดี๋ยวถ้าติดตกไปนอนควงกับตกตาย
วัดใจเลยว่าใครจะตายใครจะรอด
วัดใจบ่
ได้
นอนทางพี่และทางไหนเนี่ย
ทางไหนมันกว้างเจ้าการนี่ที่ล่ะ
ทางไหนมัน
นี่ทาง
ทางไหนมันดูแบบกระตุกอะครับแค่
เอาสิบมาทางใต้พี่
ต้นนี้บ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้อง
โคตรใหญ่
เออ นั่นละ
ภารกิจนอนเต็นท์เด้อพี่น้องคืนแรก เปลี่ยนบรรยากาศม่วนๆเด้อพี่น้อง
ขยับออกมาอีก ขยับมาใส่อีกเต้นน่ะขยับมาได้อยู่นั่น
มื้อแลงบ่ฮู้สิเป็นจั่งใด
ย่านตกไปทางคุณ อืม
อยากจะนอนบนสูง
ตายแล้วเออ
นอนที่สูงเป็นเด้อ คุณพี่น้องกางเต็นท์นอนอยู่เทิงกองเฟียงเต็นท์บักใหญ่หนึ่งว่ามันเต็นท์นอนสามคนได้ได้เต็นท์หน่วยนี่ กองเฟียงสิใหญ่ส่ำใดพี่น้องใหญ่คัก พุ่นน่ะกางได้อีกอันหนึงอันน้อยอันน้อย ก็กางได้อีก
ว่า
ต้มไก่เฮาก็ย่างอยู่เด้อล่ะนี่เด้อพี่น้อง
อยู่บนนี้
นี่มามาถ่ายรูปก่อนลงมา <laughs> นอนกองเฟียงเด้อพี่น้องโอ้ โอ้บ๊ายบายนิว <laughs> บรรยากาศดีๆพี่น้องอากาศเย็นๆจักหน่อย นอนเล่นอยู่หันละเดี๋ยวแม่ไปนึ่งข้าวก่อน เดี๋ยวมื้อแลงเขาจังนอน โอ้ ไปนอนเต็นท์ที่ทั้งกองเฟียงน้ำกันเด้อจ้าพี่น้องปะ กินข้าวอิ่มแล้วนี่เด้อพี่น้อง เอาไฟมาตั้งไว้ เห็นบ่กองเฟียงนั่นกองเฟียง นี่ก็หลอดไฟ
ต่อไปอันสุดง่อยๆ
อุ่นๆซะล่ะ คือสิอุ่นอยู่ดอกอากาศดีบ่มีลม ถ้าลมแห้งซะหน่อยออกจากเถียงนาบ่ได้ซะหน่อยหนาว อันนี้เพราะอากาศดีๆ อากาศดีๆเด้อพี่น้อง ไปนิ้วไปขึ้นไป ขึ้นไป แล้วอันทางขึ้นเฮาอยู่ไส เดี๋ยวเห็นกองเฟียงบ่ล่ะ ไปไต่ขึ้นไปเลย นี่ก็ไต่ขึ้นไปเลยลูก <laughs> นอนเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศด้วยพี่น้อง ไต่ขึ้นไปแล้วบ่
ขึ้นมาแล้ว
เออหน้าไฟพูนเด้อพูน
รองเท้าไว้ข้างล่างไหม
อันรองเท้าก็ไว้ตารางตัวลูกเสียวขึ้นไปยัง เออไต่ปีนเป้าขึ้นไป เด้อพี่น้องนอนอุ่นๆเด้อ เอา แม่แม่สิขึ้นเด้อบัดนี้บักไปบักลาจังมาเอาเด้อสักหน่อยก็ไต่ไต่ขึ้นไปเด้อพี่น้อง มันสูงต้องใส่ขั้นใดไต่ขึ้น
อยู่ไปมา ไปมาไหม
ไป นิ้วเข้าไป มุดเข้าไปเลย <laughs> ฮ่าฮ่า นิ้วเข้าไปแล้วเด้อจ้ะ
ในเสาอ่ะ
เดี๋ยวเบิ่งทางในดู
เนี่ยเสา
เออนั่นแหละบ่ต้องมันบ่ปิวดอกดอกทานแน่นนะ กองบางแง่นึงเนาะเอานอนเลย
เดี๋ยว จับมาจะตรงมาจะตรง
อุ่นอุ่นอุ่น เอาหมอนมาจากอันเลี้ยงหมอนดีๆหมอนนะว่างไว้ดีๆ
ได้ยังหวน
เอาก็นอนต่ำเนาะ เขาก็อยากนอนเอออันแล้วอันแล้วอันแล้ว
นอนนอนต่ำ
เอ้สบายคักเลย นอนก่อนเพราะว่า เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิเฮ็ดขึ้นจนสุดจนสิมัดจอมนะพี่น้องนอนบ่ได้บัด แล้วก็สิเฮ็ด
ไม่
แล้วก็สิเฮ็ดอีกกองใหม่ก็สิเฮ็ดอีกกองนึงอยู่ลูกเฟี้ยงเหลียตั้งหลายลูก
โอ้
อืมเฮาก็เฮ็ดกองนี้มันแล้วบัด
แล้ววันต่อมาหนูจะได้นอนไหม
ได้นอน
ถึงได้นอนแบบได้นอนวันวันอันวันจันทร์วันอาทิตย์วันอังคารนะ
อืมวันอาทิตย์ พ่อจะเป็นยามเด้อ คุณว่าเป็กแล้วสิเป็นยามอยู่ตาราง นี่ว่าเป็กแล้วสินอนทำนี่ผู้เดียว อยู่ตารางแล้วสิเป็นยาม เฝ้า เอิ้นลูกสาวจะสองตัวมานอนเป็นหมู่ที่ล่ะ
บ่บ่ มากวนให้มันมาแหนตีนบ่ มันนอนอยู่พุ่น
<laughs> นี่ผ้าห่มผ้าห่มเจ้าคือเอาพื้นหน่อยจะสิหนาวเด้ เด้อพี่น้องฮะ
เนี่ยมึงไหวเลย
อีกข้างนึกว่าทางนี้
นี่คือเสียงหน้า <laughs> เด้อพี่น้องนอนกระซุ่มบูออกที่ซี่ห่อนๆพอเด้อพี่น้อง บ่หนาวเด้อนิ้วฮ้อนพร้อมนี่หำ เขาคือเอาผ้าห่มเอาหมอนมาแบบย่านหนาวคัก
เพื่ออะไรวะ
บู๊ยสิบ่ได้อ้าอ้านี่ไว้บ่ลูก
ไม่ต้องอ่ะไม่ต้องอ่ะไม่ไม่ต้องอ่ะไม่ต้องอ่ะ
อ้าตัวนี้ไว้เนาะ
ไม่ต้องอ่ะไม่ต้อง
อากาศบ่เข้าเฮาสิใจขาดได้ลูก <laughs> ลูกชายข่อย เฮาสิใจขาดเอาเอาตั้งแต่อันมุง ลวดลงอันอัน ให้มันไม่ล่มเข้าลงตัวลูก
มีแต่พลังที่โคตรจ้าของเรา
อืม แม่นให้ลมมันเข้าตัว เสียงเพลงมาแต่ไสบุเขาเจ้ามีหมอลำทางใดบุญ บ่เป็นหยังตัวอย่ามาเข้ามันข่อยเด้อ หมอลำทางใดบุญ บ้านใดบุญมีหมอลำ ทางนี้ก็นอน พี่น้องมานอนเต็นท์น้ำกันเด้ออุ่นๆซะล่ะ โอ้ยสำบาย <laughs> นอนอยู่ในเต็นท์เลยอุ่นๆ <laughs>
พรุ่งนี้มาเจอจีซัส
อยู่ยโสนะพี่น้อง ยโสอากาศพอดีพอดีเลย พัดลมก็สิพอดีไม่สิปิวตกสะดุอุ่นอุ่น <laughs> นิ่มพร้อม
โอ้โห พอพรุ่ง
นิ่มพร้อมฮะ
พรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาเจอจีซัสเลย
ฮะ
ตื่นขึ้นมาเจอเจอพระเจ้า
พระเจ้าอะไร
รู้เหมือนบอกว่าเราตายแล้ว
โอ้ยอันนี้ก็ได้เว้าไปทั่ว <laughs> นอนได้อีกเด้ถ้าพอมันนอนนำก็นอนได้อีกเต็นท์ใหญ่นึงเนาะ
ใช่
ย่านย่านเฟียงงอนมันสิหนักข้างเดียวมันบ่นอนเครื่องเดียวกองใหญ่ฟังนั่นก็มีสิมานอนแต่นี่ก็สิแข้งเอียงนอนสองคนก็พอ พอเพิ่นนอนที่ทางใต้ อุ่นดีดีพี่น้องอ๋อสำบายแท้เนาะ หูจังสิมานอนแตะโดนนำเนาะ นอนได้คืนเดียวเด้อจ้า
เออ
นอนได้คืนเดียวเดี๋ยวก็สิเอาขึ้นจอมมัน ให้มันแล้ว
เอาฟาง
แล้วก็สิเฮ็ดอีกกองหนึ่ง
เอาฟางไว้เยอะก่อน
จังนอน เหลือไว้สิให้พ่อเหลือไว้ช่วงปีใหม่ ฮ่าอยากมานอนเล่นปีใหม่เข้าดาวเฮาก็ได้ ตอนนี้เฮานอนซัมเปิลซะก่อนซัมเปิลเนาะพี่น้อง
อืมคน
ประเดิมประเดิมนะประเดิม <laughs> อุ่นมาก พี่แป้งจะอิจฉา เตรียมเสื้อแขนยาวส่งขายาวผ้าห่มน่วมอีก
ไม่น่าใส่
ฮอดก็บ่หนาว
ไม่น่าใส่เตียงใส่ยาก
เออมันดึกมาอาจจะหนาวก็ได้เด้อลูกเวลาเราออกข้างนอกแล้วมันจะเย็นแต่อยู่ในนี้เราอุ่น
ดีนะที่เอานั่นกันไว้
อืม
ตรง
มันนอกเงียบสบายเด้อพี่น้องนอนในท้องนา สำบายสำบาย แต่ว่ามีเสียงเพลง ลอยลมมาถ้าเขาเจ้ามีงานมีหยังนี่ ฟังเสียงเพลงกลางคืนนี่ แทบสิสู้คืน มาทางลมเนาะอยู่ใต้ใต้ลม เด้อพี่น้องลมหนาวแห้งพี่น้องซะหน่อยครับอันเบาไปก็ต้องปลุกลูกชายให้มัน ลงมานอนข้างล่างมันอยู่สูงเกินไปแบบลมมันโกกคักแหมซะหน่อยก็ย้านโครงเหล็กมันหัก ก็เลยเอามานอนอยู่ข้างล่าง บังกองเฟียงหน่อยหนึ่ง ปลุกลูกชาย ภารกิจนอนเต็นท์พี่น้องย้ายมองตีหนึ่งกว่า ลมแห้งบ่คิดว่าสิลม ตอนแรกเงียบเส้นงบบ่ลมบัดพันบานห้าทุ่มมาตีหนึ่งบัน วืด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 อยู่ย่านโค้งเหล็ก เต็น หักก่อน ปลุกตัวปลุกลูกชายลูก มานอนทางล่างบัด อันบังกองเฟียงกองเฟียงบังไว้มันก็อุ่นดีอยู่ <laughs> เย็นสำบาย แล้วนอนทางล่างก็บ่ต้องไปนอนทางกองเฟียงมันสูงเนาะ มันก็ล่มทางจะมื้ออื่นพอกันเด้อพี่น้อง นอนต่อเกิน <laughs> พาลูกใจผาดโผนคัก <laughs> สวัสดีตอนเช้าๆเด้อพี่น้องโอ้ยแกงแล้วโอ้ยหนาว อากาศดีคัก หนาวหนาวหนาว แกงแล้วคุณ ตะเว้นกำลังสิขึ้น อันนั้นคือว่าในถอดไฟ บูลูกสาวข่อย สาวข่อยมาหาเบิ่งดูเห็นเพิ่นบ่เห็นแม่ก็พอ เฮ้ยลูกสาวข่อย นะอีหล่าลูกอีหล่าแม่นอนอยู่กับแม่นอนอยู่กับตอบลูก แม่นอนอยู่เต็นท์ อีหล่าจะมาหยังลูกอ้ายว่าทันได้ตื่นอยู่ อ้ายยังนอนอยู่ ลงจากเต็นท์มาเบิ่งเบิ่งเบิ่งบุ้ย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 คิดฮอดแม่แห้งโอ้โหคิดฮอดโอ้กินหูแม่ละ นี่ใส่เนียวเนียวเนียวออกมาเป็นไงลูก เป็นไงสบายสบายมาก อยู่บนเต็นท์โอ้ยทั้งเต็นท์ล่มแห้งค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องออกมา พอเปกตื่นยังเนาะ พอเปกตื่นหรือยัง <laughs> นี่เด้อพี่น้อง บรรยากาศอยู่ในเต็นท์อู้อุ่นคัก อุ่นเหลือเกิน อุ่นเนียวทักทายทักทาย ทักทายอันแฟน เอฟ ซี หน่อยเร็ว ทักทายสวัสดีครับ อุ่นมากเลยครับ อุ่นบ่ สวัสดีตอนเช้าๆด้วยพี่น้องเย็นดีครับตื่นแล้ว
ดีน่ารัก
หืม เป็นเราอุ่นมากเลย นอนอยู่เทิงบ่หลับด้วยพี่น้องมันเย็นดีอยู่แต่ว่าหัง ลมมันกระแทกคัก กระแทกปังปังปังแบบโอ้มันอยู่สูงเนาะขั้นใดสิบสอง สิบสองขั้นมันสูงซ้ำใดไต่ขั้นใดขึ้นไปบัน ล้อมก็ใหญ่ เต้นก็ใหญ่ก็กลางแบบแต่ว่ามันหังแบบล่ม เสาโค้งเหล็กจานโค้งเหล็กหัก ก็เลยต้องปลุกลูกชายลูกมา ตีหนึ่งกว่า ให้มาลงมานอนข้างล่าง นอนข้างล่างซะหน่อยจังหลับอาสันซะหน่อยบ่หลับไปจิถึง มันมันยุบยุบยุบลงไปแบบ <laughs> นอนอยู่ข้างล่างก็ดีแล้วเดี๋ยว คิดฮอดลูกสาวเด้แป้งเอ้ย ลูกสาวว่าสิมาเดือน กุมภาว่าซั่น ต้นเดือนกุมภา สิหนาวบ่บุ อาจจะหนาวถึงอยู่ดอก ปกติก็สิหนาว มาฮะอัน ยามเพิ่นมาเพิ่นก็สิกางเต็นท์นอนคือกันล่ะพี่น้อง นี่ละเต็นท์เพิ่นก็เอาไว้ให้ปีกายเพิ่นก็มาเพิ่นก็นอนเต็นท์ เพิ่นว่านอนในบ้านเด้เพิ่นมานอนนำแม่กับพ่ออยู่นา ลูกสาวผู้ใหญ่ เพิ่นมามัก ยามเพิ่นมาเพิ่นก็มักมานอนนาน้ำพ่อน้ำแม่เพิ่นมักบรรยากาศแบบทุ่งไร่ทุ่งนาน่ะ บรรยากาศดีกางเต็นท์นอน น้ำไฟอยู่นามันก็ไหลดีกว่าอยู่ในบ้าน นอนอยู่เถียงนาบ่เหมือนกันแล้ว มายามเพิ่นก็เลือกมาถูกยามเนาะมาอั่น ยามอากาศดี กางเต็นท์นอนเย็นสำบาย นอนเต็นท์มื้อแรกก็ผ่านไปด้วยดีเด้อพี่น้องแล้วพ้อกันใหม่เด้อจ้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวน้อยในเด้อ เพื่อที่สาวน้อยสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องได้เบิ่ง สาวน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพ้อกันใหม่เด้อจ้าสวัสดีจ้า